ขัวไข่ใส่ผักบัวจ้าพี่น้อง แล้วก็ ปลา ทู ขนมจีนก็มีนะคะ นี่กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่ๆ มาแล้ว
อืมนี่ยังปลาทูจนว่าแค้นกระดาษ
อะไรนะ
ปลาทูมันคือแข็ง
ก็เพิ่งทอดเมื่อกี้นี้เอาพ่อ สวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อ ว้าข้าวสุกแต่เช้าเลยบ่เนี่ยยายนึ่งแต่เช้าให้เอาดีเนาะจนแข็ง
แม่น กินข้าวเย็นเอ็นไง
อ๋อ
<laughs> ไม่ก่อนป้อนข้าว
ตัวเอง
ก็ได้ติดแล้ว นี่ล่ะขัวไข่ พ่อกับแม่ว่าแซ่บหลายแม่กินข้าวเบิดบักหลายหนึ่งว่าซั่น
เขาจ้างมันเต็มเจ็บเหรอ
มีสองติบไง
ไม่ต้อง กินไหม
ก็เลยว่าพี่น้องก็เลยว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เต็มตู้อยู่ว่าจะแซ่บมาหาแซ่บอ่าผักบัวขัวใส่ไข่ ส้มตำอันนั้นนี่ บักหุ่ง
กินไฟเบอร์ยังได้ จูแต่พูด พันเมื่อคืนในพันว่า จับปลาตัวใหญ่สองตัว
อืม
อยู่ตรง ปลาดุกกับปลาคอ บักนะ แล้วก็พันเกลียวเข้า
คือนอนย่ำเกี่ยวเขา
มึงที่พริกแต่ก้อนมันบ่
แม่นค่ะอยู่ในตู้เย็น อืมกระหลำพอมา พอมาจะหน้ากันนางงามพี่น้อง
ก็รับมาเลยนะวะ
อืม ธรรมชาติ ดิปลูกทำกันได้นา
ธรรมชาติจ้า
อืม
ธรรมชาติ
อืม
<laughs> ธรรมชาติหมูคุณตาฉีดยาเรียบร้อย
บ่ได้ซีดแล้วสิปาแล้ว เพราะว่ามันจะหมดแล้ว เก็บมื้อนี้ก็เบิดแล้ว โลบ่แพงเลยล่ะประมาณ
ว่า
โลละแปดบาทมั้ง
อ้าว ก็หลงไปเลย
แกบอกกี่บาท
อืม
โลหนึ่งหัวหนึ่งก็โลกว่าแล้ว
มาเข้าไปขาย พวกห้าบาทสิบบาทเนาะ
แพงอยู่บ้านเจ้ายังแพง
ลองซื้อมาปลูกอยู่บ้านเนาะ
แม่น เอาขี้แบะขี้งัวใส่
บ่ อยู่หน้าครับว่า มันได้เป็น อ่า ห้องระบายน้ำนะ มีพายมีอ่า
แต่คืออ๋อคือ คือหน้าอันนั้นอ้ายเจ้าน่ะบ่
อืมมันนั่นนะปลูกฝัง ได้แบบ
น้ำเขื่อน
อืมมีเกินมีอย่างนี้บ่มี
อืมอันนี้อยู่ อยู่บ้านอ้ายเพิ่นปลูกของตลอดเด้อพี่น้องบ้านเด้อ เพราะว่า เพิ่นก็เฮ็ดนาคือกัน มีเครื่อง มีคลองส่งน้ำ
อ่า ว่าเขาก็มาเก็บ
แต่บัดทางบ้านเป้นี่บ่มีคลองส่งน้ำ มีแต่น้ำเซ มันก็บ่พอเนาะ
เออแห้งไปแล้วเหรอมัน
ติ บกไวเดะล่ะปีนี้ แป๊บเดียวหนึ่ง
นาโนน บ่มีน้ำบ่มีน้ำ แต่ว่ามันก็ <coughs> มันเศร้า
ฮะ
แต่ว่าน้ำมันเศร้า
สิพาไปเที่ยวศรีสะเกษไปไหว้ วัดพญานาค
อยู่จ้ะ
ศรีสะเกษนี่
เรือจ้ะมา
หือ
อยู่บนละ
ก็สิได้ไปทางนั้นน่ะ เลยโนนคูนไปนี่เด้ นี่เด้ ทาง ทางหม้องเลี้ยวนี่ ก็ที่ได้อยากไปทางนั้นเพราะว่า ที่ได้ไปซื้อหมอนมาให้ยายนำนะอยู่โนนคูนนะพี่น้อง เพราะว่ามีงานบุญงานบวชจั่งซี้ยายนี่ก็ อั่น เอาหมอนไปเฮ็ดบุญเทื่อละหน่วยเทื่อละหน่วยมันบกอยู่ในตู้ ซื้อยัน อั่น ห้าแพ็ก แพ็กละร้อย สี่หน่วยร้อย เอามาไว้ก็เต็มตู้คือเก่า ยามมีงานบุญงานบวช ผู้เราซื้อเราก็ได้บุญไปนำ ผู้แม่เอาไปเฮ็ดบุญก็ได้บุญต่ออีกนะคะพี่น้อง เป็นแนวนั้น เพิ่นว่าอยู่โนนคูนเขาเฮ็ดขาย เฮ็ดหมอนขาย มันยังถูก อันนี้ หมอนถูกก็อยากเลยไปหั้นก็เป็นวัดทางศรีศรีสะเกษ วัดพญานาค ก็เลยอยากพาเพิ่นไปไหว้
โอเค
ชวนพี่ติ๋มล่ะเดะ พี่ติ๋มร้องโอกโอกอยู่
ห้องยัง
ฮะ เพิ่นเฮ็ดผักเพิ่นเดะ ส่งผักแม่ค้า เอ้า คือกินตัวเดียว คือบ่กินตัวนี้นำ อร่อยไหมคะ คุณหมุยนะคะ
เออ
เอาคลิปกินข้าวฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮงพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้อง สามพัน
อ่ะสามพันแล้วดิ
ซับ ซับสไครบ์แล้วนะคะ
มา สามพันผู้ติดตาม เออ
ผู้ติดตามสามพัน อันผู้แล่นนำนั่นหมื่นหนึ่ง
ลาเนาะ
ผู้แล่นนำนั่นหมื่นหนึ่ง บ่รวมทั้งสู่ บ่ บ่มี บ่มีสู่ บ่มีกิ๊ก มีผู้เดียวนี่ล่ะ ขอบคุณพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ